วันนี้นะคะเราก็จะมาถ่ายน้ำมันเครื่องรถรุ่นนี้เลยนะคะ Ford Ranger สองจุดสอง นะคะ น้ำมันก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย Top Tec สี่พันหกร้อย ห้า ดับเบิลยู สามสิบ นะคะรถเลขไมล์น้อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ สามหมื่น กว่านะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยรถไม่ค่อยวิ่งเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่างเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องกันค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะไปเปลี่ยนตัวกรองน้ำมันเครื่องกันนะคะดำแบบนี้เนี่ยต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ นี่นะคะ ของใหม่กับของเก่าต่างกันมากเลยค่ะ ใครที่ดำแบบนี้นะคะ ต้องเปลี่ยนแล้วนะคะ ถึงขั้นตอนใส่น้ำมันเครื่องใหม่กันแล้วนะคะ นี่นะคะ เรามาดูสีน้ำมันเครื่องใหม่กัน สีเหลืองทองใสแบบนี้เลย ใครที่อยากใช้ตัวนี้นะคะ ก็สามารถแวะมาหน้าร้านได้เลยนะคะ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของร้านเราเลย ขั้นตอนสุดท้ายของ service ร้านเรานะคะ ก็จะฉีดสเปรย์ล้างเซนเซอร์ แอร์โฟลว์ ให้นะคะ แล้วก็เติมน้ำยาล้างกระจกให้ด้วยนะคะ เป็นของแบรนด์ liquimoly เลย ใครอยากได้พิเศษแบบนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่หน้าร้านเราได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นดีเซลเพิร์นะคะ จะเป็นตัวน้ำยาล้างหัวฉีดนะคะ ตัวนี้จะใส่ไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะต้องมีน้ำมันอยู่หนึ่งส่วนสี่ของถังหรือไม่เกินครึ่งถังนะคะ ก็จะใส่ไปหมดกระป๋องเลย ตัวนี้จะไปช่วยชะล้างคราบเขม่าต่างๆที่ติดอยู่ตามหัวฉีดนะคะ ก็จะช่วยทำให้รถเนี่ยสตาร์ทติดง่ายขึ้น แล้วก็ลดควันดำได้ดีเลยนะคะ ใครสนใจรับเซตนี้ก็สามารถติดต่อทักหาแอดมินหรือว่ามาหน้าร้านได้เลยนะคะ